สวัสดีครับ มีเคสหนึ่งเคสนะครับ ที่ผมลงเรื่องราวไปแล้วนะครับ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เป็นอะไรพูดไป เดินขึ้นอะไรไม่ได้
เดินขึ้นองค์พระปฐมไม่ได้
พอ ผมลงไปแล้วนะครับเล่าให้ฟังเลยมันทำไมมันขึ้นไม่ได้เดินขึ้นไม่เขาเดินขึ้นองค์พระปฐมไม่ได้นะอาการเป็นไง
มันหนัก
อะไรนะ
มันหนัก มันแน่น มันหายใจไม่ออก มันรู้สึกหงุดหงิด
มันทำไมฮะมัน
มันหนักอะ
บอกให้เห็นหน่อยแต่อย่าให้เห็นหน้านะเห็นเสื้อพอ มันทำไมนะมัน
มันหนัก มันอึดอัด มันหายใจไม่ออก มันรู้สึกหงุดหงิด
เดินขึ้นองค์พระปฐมไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ก็เลยสงสัยว่าเป็นเพราะอะไร
ใช่
ก็เลยอยากลองถามผมดู
ใช่ค่ะ
ผมก็เลยบอกแล้ว ปู่เขาบอกว่าไงนะเมื่อกี้เนี้ยว่าเป็นท่านไหนนะ องค์พระร่วง
องค์พระร่วง
ที่นครปฐมนะครับ มีองค์พระร่วงอยู่ คือน้องเขามีองค์พระร่วงคือคน มีองค์พระร่วงคุ้มครองอ่ะคงจะเคยเกี่ยวข้องมา
ใจไม่ออก
คือคนเราเนี่ย อาจจะงงว่าทำไมถึงเดินขึ้นไม่ได้ถึงแน่นแน่นคือพวกคุณไม่เคยเป็นเหมือนอย่างน้องเขาเนี่ย คุณไม่เข้าใจหรอกคืออยู่คือไม่ได้เสแสร้งนะเป็นเองใช่ไหม
ใช่
มันแน่นจริงๆเดินไม่ไหวเดินขึ้นไม่ได้จริงๆใช่ไหมรู้สึกแย่เลยใช่ป่ะเสร็จแล้ววันนั้นที่มาหาปู่ปู่บอกว่าไง
ใช่ ให้ไปบูชา
ให้ไปบูชา
พระร่วง
พระร่วงตรงนี้
ใช่
แล้ว ไปทำตามอย่างที่ปู่บอกไหมก็บูชามา
ไปก็
แล้
ขึ้นไปไหว้
วตอนไป เดินขึ้น ก่อนที่จะไปเนี่ย ปู่คงพูดคงจัดแจงอะไรไปสักอย่างแหละแล้วพอตอนไปที่องค์พระปฐมเดินขึ้นไปจะบูชาพระร่วงเหมือนขึ้นไปไหว้เหมือนที่เราตอนที่เราเป็นเนี่ย ตอนล่าสุดที่ไปเนี่ยล่าสุดที่ไปเป็นยังไง
ก็ขึ้นเดินขึ้นได้เดินคุยกับเพื่อนไปได้ปกติ
เดินขึ้นได้เดินคุยกับเพื่อนไม่ได้ไปตามปกติเลยใช่ไหม
ไม่ฝืน
ไม่ฝืนไม่ได้เลย แล้วตอน แล้วได้ขึ้นไปไหว้พระร่วงไหมครับ
ไปค่ะ
ตอนไหว้รู้สึกไง
ไม่รู้สึกอะไร
ปกติสบายใจใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ได้บูชามานะครับ ก็ตามนี้ก็คือนะครับ ก็ไปทำตามอย่างที่ปู่บอกสุดท้ายน้องบอก คือน้องเขามีองค์พระร่วงที่คอยคุ้มครองแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ให้บูชาพระร่วงมานี่ครับ นี่ บูชามาเท่าไหร่ลูก
299
299นะครับ ของขลังของดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องแพงครับ แต่ผมจับในพลังงานนะสุดติ่งนะครับ ผมบอกให้นะครับ คนปกติเนี่ยนะครับ เป็นครูบาอาจารย์นะครับ แต่ผมไม่ได้บอกที่ไหนเป็นครูนะครับ ครูเนี่ยมีความรู้มีการศึกษาสอนเด็กนักเรียนเป็นครูมาหลายปีแล้วนะครับ อยู่ดีๆเดินขึ้นไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่อุตริคิดไปเอง แล้วก็บูชานี่ก็คือหายเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ของดีของขลังไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวก็ให้น้องเขาบูชาไปก็ตามนี้ เพราะนั้น คือน้องเขาไม่สะดวกน้องเป็นครูไม่อยากไม่สะดวกเห็นหน้า เพราะนั้นคุณครูครับ บอก FC ของปู่หน่อยบอกคนที่ไม่เชื่อเรื่องราวพวกนี้บอกคนที่ไม่เชื่อเรื่องราวของปู่เนี่ยว่าปู่ขุนหารขุนศรีอาจารย์ต่อเนี่ย ช่วยได้จริงเปล่าแล้วสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรเป็นยังไงอธิบายให้คนฟังหน่อยตรงนี้ใกล้ตรงนี้ผมไม่ได้ยินอ่ะ
ก็คือช่วยได้จริงนะคะมันอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคล
อืม
ถ้าเชื่อถ้าเรานับถือก็
อืม อืม
มันอยู่ที่ความสบายใจของเราอะค่ะ
อืม
มันอยู่ที่ตัวใครตัวมันไม่บังคับเรื่องนี้บังคับกันไม่ได้ก็คือมาแล้วเราสบายใจแล้วก็พ่อปู่ช่วยเราได้เราหายจากอาการอย่างนั้นก็คือมันอยู่ที่ใจอะค่ะมันอยู่ที่ใจเราทั้งหมดเลย
อืม ใช่ คือและที่สำคัญที่สุดคือ ไม่เป็นเหมือนเราไม่รู้ถูกไหม
ใช่ใครไม่เป็นเหมือนเราไม่รู้คืออธิบายไปก็คือ
ไม่รู้ อธิบายไปก็คนก็หาว่าเราบ้าพูดง่ายคือ
งมงายอะ
น้องเขาอายนะเขาถึงไม่อยากให้ใครเห็นนะว่ากูเดินขึ้นไม่ได้แต่จริงๆสุดท้ายกูมาเดินขึ้นได้เพราะบูชาองค์พระร่วงแค่นี้คือ อยู่ดีๆมึงแน่นแล้วมึงเดินไม่ได้มันบอกใครไม่ได้อะแต่สุดท้ายมาหายตรงผมก็ตามนี้สวัสดีครับตามนี้ครับโชคดี